สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่อง Easy Teach นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูรหัสผ่านจากเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ดูรหัสผ่านในที่นี้คือ ดูรหัสผ่านที่เราเคยกดจดจำไว้ รหัสผ่านที่เราเคยกดบันทึกไว้นะครับ เผื่อบางคนลืมหรือบางคนต้องการไปล็อกอินใส่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ล็อกอินจากที่อื่นนะครับ แต่เราลืมรหัสผ่านนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome เลยนะครับ พอเราเข้ามาเราก็ดูด้านบนมุมขวานะครับ ตรงจุด 3 จุดนี้นะครับ คลิกตรงนี้ เราก็เลือกการตั้งค่านะครับ แล้วก็มองหาคำว่ารหัสผ่านนะครับ ผมจะเป็นรูปกุญแจ เราก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นมันก็จะแสดงเว็บไซต์ที่เราเคยเข้าพร้อมกับ username แล้วก็รหัสผ่านที่เราเคยกดจดจำไว้ กดบันทึกไว้นะครับ วิธีการดูก็กดรูปตาครับ กดค้างไว้ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเห็นรหัสผ่านที่เราเคยใส่ไว้นะครับผม ประมาณนี้ครับ วิธีการดูรหัสผ่านที่เราเคยกดจดจำและกดบันทึกไว้ใน Google Chrome นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ